อันนี้ <Whoa. S 1> ต้นนี้ก็คือวัดอันนี้เขาเตลลววัดหมาเนอครับออกมาจากคา,า,า,างวัดและก็มาโพสตีตีสําคัญของบ้านพระธาตุจอมปิงค,ครับผมตีเพื่อนห้องไว้อย่างเนอะยันฟองคําทวีเพื่อนฟองคําทวีหรือจือนี่คุณนๆเนอะครับเหมือนครับตังตังตังตีนานน่ะนั่นเป็นเพืเ่อนเจ้าฟองคำเนะครับ อันนี้ตอานนี้เตลมาหลังวัดที่เตืนอกครับผมทานนี้เป็นห้องหลังวัดอ่ะข้างวัดค่ะ้างวัดเนาะหลังวัดจะอยู่โซนดิบสากเจ้าป่อครับครับางวัดนี่เป็นพิพิธภัณฑ์เอกชนเอกชนครับชื่อว่าเงินฟองคํเทวีครับเงินฟองคําทวีมีมีจื่อตัวอันนี้มันงอเราได้ป้ายเป็นครับเรามีป้ายเราไปพอป้ายก่อนนี่อ้มีตัวเมืองตัวครับผมอ่านออกอ่านออกก่อน ก่ออ่านออกอยู่เล็กน้อยครับพี่พิธภัณฑ์พื้นบ้านเฮือนฟองคําทวีออกครับแล้วก่อถ้าสมมุติว่าปีน้องจ้าบ้านไม้เอวตีวัดพระธาตุจอมปิงนี่สดไม่เอวสันนี้ไดครับอันนี้แนเนอะกเอาเข้าไปหาเปิดเลยหาะครับผมจะจุมตอนนี้ฝนตกน้อยมีบัลลัมใหญ่ตัวเอวฮ่าฮ่าหนันครับผมมีบัลลัมใหญ่เนี่ยกับลำใหญ่ปีนี้ลำใหญ่นักครับน้หนักนอกรับอันนี้คือบริเวณทางเข้า บ้านพี่พิธาฟันนี่ค่อนข้างหมื่นหน่อยเฮ้ยครับเกือบผมมันเป็นนะนี้อ๋อต้นนี้กะนนนอันนี้หลังแรกครับมันจะมีหลังในวุ้นแหมมีกี่หลังสองสองหลังสามแล้วอาจารย์ทวีอยู่ก่ออยู่กับแกเี้ตีแกบอกแกจะมาเปิดบ้านให้เลยต้องแกน่าจะอยู่หลังในหลังในเฮาไปพอหลังในกับบอาฮกเก็บปลาไปเอ๋บอก โอ้อันนี้เป็นเฮือนเก่าอ่ะครับเฮือนเก่าเฮือนเก่าก็แกมาเปิดดูแลไว้แกชอบปลูกก็ะไม้ครับโอ้ไปะก่อกย,ยเตียวนานกลุ่มผมตัวเนี่ยรู้สึกเกือผมมันจุมืน่นนานไปลืมสิเขาอุ้งกินเนออครับผมออ้อ นี่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านเฮือนฟองคำทวีเดี๋ยวต้องถามว่าเป็นจะได้ถึงจือเฮือนฟองคำครับรัฐทวีนี่จือ่อาจารย์ทวีฟองคำนี่เป็นไผ่และหลังพูดโดยเป็นของไผ่กองแกนะครับของแกแม่นหมดเลยครับนี่ก็บแม่นนี่ก็แม่นเป็นกจแะ เืออาจารย์มาบรรยายให้แกกรรมครับผมใครรบกวนอาจารย์ปลาไปเอวกรรมลอกันเป็นอยากได้คนเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านกินข้าวนาอปกอัดครับผมครับครับครับผมครับอ๋อครับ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 อันนี้ทางเดินค่อนข้างเหมือนยิงฝนตกนี่เนาะ มันเป็นลักษณะของพื้นตีครั้งพึเหมือนเลยโอ้ยเป็นแกะเป็นนักสะสมโอ้โหเขาท่าเฮ้ยโอ้โหเนี่ยจำโมูจ้าจุ้มเฮ้ยบโม่เคยมางกินี่อันนี้ก็เพลินป้ายไม้รับวทำป้ายเนาะนี่อันนี้ก็เป็นเฮือนของแกเหมือนกันครับผมโอ้โห โอ้นี่กลิสะสมอันนี้หนานู่ันอะไรคืออย่างนี้ไหนครับเนี่ยต้องคือแกมาอธิบายครับนี่เนเหมันครับเป็นโมบายครับครับบ้านเขาสมัยก่อนสมัยใหม่ก็ห้องโมบายครับแต่ต้องเป็นตุงเขาเรียกว่าตุงตุงตัวอย่างสักอย่างเนึ่ยเดี๋ยวต้องคือแกมาเจ้าของแกมาอธิบายครับวัยาครูทวีครับวัสดีครับคุณครูครับไม่อยากห้องครูทวีเนาะครับตีบ้านนี่เป็นห้องครูอะไร วีคูวีจอเล่นวีคูวีจอแต่นายสมคิดคูสมคิดอินทพระตอนนี้เกษียณแล้วครับกรเกษียณสี่ปีแล้วเป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านเฮือนฟองคำทวีบ้านพระทาดจอมปิงตําบลนาแกวอำเภอกาะคาจังหวัดลำปางครับตีตั้งจ่อฟองคำทวีนี่คือเขาเอาจิอปอจิแหมมาตั้งเนาะฟองอคำคือ ฟองคือแม่คําคือป่อทวีคือจื่อเล่นของครูก็เลยเป็นกองฟองคําทวีเฮือนฟองคําทวีเฮือนก็คือบ้านบ้านเนาะในภาคเหนือแล้วก็ฟองแม่คําป่อทวีจื่อเล่นเฮือนฟองคําทวีแปลว่าฟองคําฟูฟ่องเม็ดฟองทวีขึ้นเปิดมาเมือนหร่อยังครับสิบห้าปีแล้วฮะตีนี่นะครับ สิบห้าปีสามรางวัลจากกระทรวงวัฒนธรรมสามรางวัลจากจังหวัดลำปางหนึ่งรางวัลจากกรมศิลปากรแหล่งเรียนรู้ทางด้านวัฒนธรรมและบุคคลดีเด่นทางด้านวัฒนธรรมครับทำเพราะใจหักมีความหักในด้านนี้ก็เลยทำครับไปหันไปหันทีไหนก่อนถือว่ายาก็ไปแอวหลายที่หลายๆทีมาแล้วก็ใจถึงหัก ใจถึงหักเรื่องนี้ตั้งแต่น้อยๆแล้วถ้าเป็นละอ่อนแล้ว<อ>นะก็เลยสร้างสรรค์ขึ้นมาทําขึ้นมาเนาะมีความหักครับความหักที่จะทําเริ่มตน้นเป็นเฮือนเอี่ยกคะสะสมครูไปเอาของสะสมที่ไหนมาอออของตีบ้านนี่มีถ้าว่าสี่ส่วนนี้เนาะของตัวเองส่วนเดียวแล้วของเจ้าบ้านเอาตีเปิลมาแอลกออในหมู่บ้านนี่ก็เปินเอามาบริจาค สามส่วนเลยมาเป็นเฮือนฟองคําทวีนี่เขาหันความตั้งใจที่เขาอยากทําแล้วทำอย่างบ้านตีเขาเก็บไว้มันแบบมีประโยชน์เขาก็เลยเอามาเฮาเอามาม,มา,มา,ม,ามาหักษาไว้นี่แล้ววันหน้าลูกหลานเขาบอกว่าเขาก็มาพอตรงนี้อ๋อดีเนาะครับแล้วปัจจุบันนี้มีเฮือนกี่หลังครับสามหลังอันนี้หลังทีหลังทีหนึ่งนั่นจือเฮือนบัวพัดเจ้าของบ้านเปินจือ่อ่ ปลาบุกหลงบัวแม่พัดก็เลยเอาจือ<ม>บัวพัดความหมายม,ามันก็มีเนาะบัวพัดเนาะหลังที่สองนี่จือเฮือนเม,ดเมดเ็ดคำเจ้าของเปิรจือลุงเม็ดกับป้าคำก็เลยเม็ดำคำเม็ดคำก็มีความหมายเนาะแล้วหลังที่สามนั่นเป็นเฮือนของครูนะทีจ่จือเฮือนฟองคำทวีครับ<อ>มีสามหลังครับปัจจุบันนี้คือมีสามหลังมีสามหลังครับเพื่อนหลังนี่จื่อว่าเฮือนบัวพัดเจ้าของจื่อบัวพัดเจ้าของจือหลงบัวกับ ปลาพัดเสียแล้วเสียไปหมดแล้วไปสวรรค์เกิดแล้วเนาะครับผมว่าถ้าเขาพาผมขึ้นไปคูปลาผมไปนี่เปิ้ลจะหันแม่หลวงนั่งทัานกอกม่ว่าอาจจะมีก็ได้รู้ทีนี้บุณห้องแม่หลวงอ่ะไหนทีนี้อุ้ยหรือยังไรเนี่ยแม่หลวงอ๋อแม่หลวงบ้านบ้านจบจบิีงค้าที่จะห้องแม่หลวงแม่หลวงปอหลวงอ๋อคะ เหมือนบ้านผมเลยอ๋อหลวงถ้าคนลําปางเนาะแต่ถ้าเป็นคนตั้งเชียงใหม่อย่างบวกน่นเป็นห้องปอวิ้ยแม่วิ้ยนะหยบ้านผมอยู่เชียงใหม่อั้เภอสระนแปงเป็นห้องปลหลวงแม่หลวงบ้านบ้านเนี่ห้องปลหลวงแม่หลวงมันกันดั้งเดิมแท้ๆตอนพต่คูเป็นละอ่อนอ๋ออันนั้นปอวิ้ยแม่วิ้ยมันมาจากตังแต่กมวเน้องอันนั้นปลหลวงพัดเนาะแม่หลวงแม่หลวงพัดแม่หลวงบัวแม่หลวงแม่ปลาพัดปลาพัดนี่คือลูกของแม่หลวงบัวครับ อืมอ่านี้ได้ทรัพย์กรรมของพี่น้องพระธาตุจอมปิงกันเนาะแม่หลวงปรหลวงที่นี่ต้องห้องประหลวงแม่หลวงแมถวหน้าครูถ้ามีลูกหลานไปห้องว่าประหลวงวีเนาะเออเอาละตอนนี้ผมมาถึงแล้วโดยการนําของหนานหนานเกมปลามาหูจักมามาพอตอนนี้จะขอรบกวนครูวีปลาไปพอเฮือนหลัง่างๆเนาะว่าสามหลังเนี่ยมีอย่างพ่อง แต่แน่ๆหลังแรกเนี่ยพื้นเฮือนอันนี้พื้นเฮือนนอออันนี้หลังนี่ชื่อว่าเฮือนอย่างเขาเฮือนเม็ดคําเม็ดคำมาลุงเม็ดป้าคำอ๋อลุงเม็ดป้าคำเจ้าของบ้านหลังนี้เปิลยังอยู่ยุก็ป้าคำอยู่แต่ลุงเม็ดเสียแล้วไปแล้วนอะครับแล้วติดตั้งหันตั้งหลังของคู่นี่คืออย่างนี้ตุงอันนี้ตุงตุ้งพระธนรมอีสาน อันนี้ไอ้โมบายกีบแบบเฟืองแล้วอันนี้ตุงเหนือล้านนาเนาะตุงตัวตัวเปิงแล้วก็อันนี้ตุงพญายยพญายอพญายยตัวนี้ใครข้างเห็นตัวนี้นี่คือตุงตะขาบตุงตะขาบตุงตะขาบเออตุงตะขาบนี่ของบ้านเฮานะของบ้านของบ้านเฮาไปเอาจากยังใหมาเหมือนกันไปหไปเอาวัดผาลาดกันเลยไปหันใส่กันเลยก็เลยเอามาทำครับตรงนี้ก็ตรงนี้ก็เป็นตุง ตุงปีใหม่ะตุงจอเนอะตุงตีจอปีใหม่ตุงจอปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่ส่งการนะอันนี้พญายอพญายอแล้วคำชื่อคำชื่อชื่อว่าไส้หมูตุงไส้หมูไส้หมูมันเหมือนไส้ก็เลยห้องตุงไส้หมูครับอันนี้อันนี้คือเอามาประยุกต์จากของอีสานเนอะกษมหัตถ์ตุงใยกำปุ้งเนาะก็ตุงตุงใยแมงมุมนะไรตีหานี่ โอวีทาได้มดเลยทําคนเดียวมดทําคนเดียวมดอันนี้ก็ตัดเองอันนี้ก็ตัดเองตุงนี่ก็ทําเองล้วกลมนี่ถ้าเป็นกลมเหลียมนี่นได้อยู่แต่ว่ายากยากยากียายแต่กลมกลมบอกกลมล้านนาเข <c oughs> าครับในพื้นเฮือนหลังนี้คือตุงงมดนําเสนอเรื่องตุงนําเสนอเรื่องตุงจริงๆจะเป็นเรื่องไอจะทําล้านโอท็อปจะเอาของจเจ้าบ้านมาขายตัวแต่มันยังไปบม่ถึงจุดนั่นเต๋อ ว่าตังหลังน่ะก็เป็นคอมพิวเตอร์เป็นไอเป็นของเก,าก่าที่ไอหน้ากาตีสะสมนะกะมันจะบ่มีแล้วอ๋อปลาผมไม่พอของเก่าที่สะสมติ้าบ้านเอามาบริจาคถ้าเจ้าบ้านบริบรจาคนี่จะเขียนชื่อเป็นใส่เน,ะนาะชื่นอนายหยังนางหยังแล้วก็วันที่หยังวันหน้าวันหน้าตรงนี้ก็คือเตรียมเป็นล้านโอท็อปนั่นน่ะนี่เราตุ้ง้องเนี่ยที่ครูทําขายเนี่ย จะใส่ถุงไว้จะให้มันสะอาดออันนี้กันฝุ่นอืมกันฝุ่นตัวนี้ตีว่าเป็นกีบมาเฟืองอะเป็นโมบายกีบมะเฟืองครับอือันนี้ครูทําขายทําขายครับส่งตัวถ้าส่งไประนี้นี่มาส่งก็ขายหน้าหน้าเงินนี่อย่างเดียวอ๋อขายที่ขั้นขี้ขั้นส่งถ้ามาเอวเฮือนฟองคำนี่ก็ใช่มาจอยกับอุดนหนุนอุ่นหนุนได้เลยเพราะว่าเพราะว่า เพราะว่าเฮือนฟองคํานี่คือเข้าชมฟรีบบะเก็บกาเข้าชมเนาะเอาก็อาศัยรายได้จากการขายของเล็กๆน้นอๆอี้ขายต้นไม้เอามาซับพอร์ตตรงนี้นันนะครับแล้วก็มีตู้บริจาคอยู่ถ้าใคถ้าเปิดจะบริจาคกาเป็นยังก็คือเป็นยอดไปเนาะนี่แล้วแต่แล้วแต่เพราะว่าของเขาบได้เก็บกาเข้าชมเปิดที่ฟรีคือดูฟรีอันนี้เป็นเพื่อนเฮือนเนาะ แล้วก็บนเฮือนมีอย่างผมบบนเฮือนจะเป็นปรับสาผพายันพระปท<ะ>างบนจันบนปะปาผมไปเลยรบกวนครูป้าผมไปมืัอนี่มาต้องฝนตกพอดีอันนี้เป็นเฮือนหลังที่ครูเตมาเนาะเอามาแปลงไม<อ>่เอาซื้อของปนมาแปลงไม่มันเป็น บ้านเก่านะ่ะแต่ซื้อปนมาซื้อมากี่หมืหน่นครับนี่ซื้อมาแสนเอ็ดแสนเอ็ดแสนเอ็ดอกามือกามือรวมแล้วประมาณกินตาแล้วทำบุญแล้วสามแสนบ้านหลังนี่จะพายพาย,ยามทำเป็นทรงบะเก่าที่สุดแต่ไม่มันก็เป็นไม้เก่าอยู่แล้วไม้หลายเจนคนอยู่แล้วเนาะตีนคูนั่งอยู่นี่กับเหมือนเดิม คเออเอามาประยุกต์อยู่<อ>แต่แต่พวกคันไลพวกอย่างเนี้ยไม่แต่ประตูหน้าต่างของเปิรลมดรประตูหน้าต่างแล้วอันนี้อันนี้เป็นอักษรล้านนาเนอะพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านเฮือนฟองคําทวีอักษรล้านานาเหนือเขาก็พยายามจะห้ากษาไว้เนาะก็กเลยเขียนนี่เขาแสดงว่าคโคเขียนเขียนตุ่เมืองเก่ง อออ่านกเขียแต่ก่อนได้แต่บัะเดี๋ยวนี่ลืมไปพองแล้วตอนตีเป็นผ้าน้อยเนาะตอนตีเป็นผ้าน้อยก็อ่านเขียนได้หมดอ่านทำก็ได้ยังก็ได้หมดอ่ะแล้วพอเดี๋ยวนี้เขามันเกือบสี่สิบปีแล้วอ่ะเป็นผ้าน้อยเหมือนอยู่สิบสามสิบสี่พุ๊นเกมไปเปิดหน้าต่างสองบาทตั้งอันนี้จะเป็นพวกเนี่ยปั๊บสาเนี่ยปั๊บสา พ้ายันครับพระมุนีก็ได้มาจากตีปนเอาฮื้นนั่นแ่ะพระตี<ม>ไอ้ตุเจ้ากรุงเทพเป็นขนมาหลายลำลรถเดี๋ยวจะไปดูบ้านหลังปุ่น<ม>บ้านหลังปุ่นจะเป็นเฮียนบัวพาดปุ่นจะเป็นโชว์บ้านมะเกแลแร้วเอาผ้าเก็บไว้อันนี้เฮือนเม็ดคำเนาะปั๊บสานี่จะเป็นเกี่ยวกับเอ่อเลิกยามเลิกยามเลิกยามหรือว่าตำรายา,อ,าอักษรเขียนด้วยอักษรล้านานานะครับ ได้มาหลายเจ้านะอายุเป็นร้อยๆปีนะบางอันนะบางเล่มนะนะบางบางทีเจ้าของเปิดออกมาลูกหลานเปิดมาไว้นี่เปิดมาเพื่อครูเก็บไว้ครับเปิดอันเปิดไว้โช์เนาะไว้โชะเพราะเแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพอกไอ้แก้วบงคาบนี่เป็นของเมืองเถินอำเภอเถินเนาะอันนี้เป็นหินดิฟเป็นห้องหินดิฟเนาะที่มันคูดมาแล้วก็ถ้าเจรนายแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ย ปเอาไปใส่หัวแหวนยังน,น,นะครับ,รบนะแล้วตรงไฮไลท์ของตั่น,นี้คือใบทะเบียนวัวทะเบียนควายใบทะเบียนวัวทะเบียนควายนี่คือสมัยก่อนวัวควายมันหายมันเนาะรประกอบไปขึ้นทะเบียนไว้ว่าควายตัวนี้ยจื่อหยังนะมีตำนี้ตรงไหนนะถ้ามันหายแล้วก็ไปแจ้งความน,นีเราเขียนไว้เลยนเนาะวัวนี่ตัวนี้จือหยังตำนี้อยู่ตรงไหนครับเนะ่ยเ้าดานล่างลงมา ใบครับขี่รถจัก,กรยานรหรือรถทีบนะสมัยก่อนมีแถวใบครับขี่เกวียนนแสดงว่ามันสําคัญขนาดครับมันสําคัญขนาดแล้วตรงนี้ก็จะเป็นคูบาบ้านเฮาเนาะคูบาสุนันตะในคูบาบ้านจอมปิงเนาะแล้วก็จะเป็นไอเกจิอ่าภาคเหนือเนาะจะเอาใส่ไว้เนาะแล้วตรงนี้นี่จะเป็นเงินตราเนาะเงินตราต่างประเทศเงินตราไทยครับ เงินตาพวกนี้นะที่ว่าเขามีอันมีคนที่เป็นมมแอลเอาฮือหรือว่าคนที่ฮู้จักกันเป็นว่ากล่องอยู่บ้านนักปรนก็มาฮือแล้วคูกระจัดไว้เป็นหมวดหมู่เนาะเป็นประเทศประเทศก็้าไอ้ที่ไอ้นี่มาฮู้จักประเทศมันมีภาษาอังกฤษมันมันมีภาษาอังกฤษครับอันนี้ก็เป็นเงินไทยเงินไทยที่นี่เก่าสุดก็คือนี่เงินเจียงออแล้วก็ เออมันจะยาบเนาะขอห้องเงินหีเงินหีร้านนาเอเงินเจียงมันก่อนจะไปอย่างอื่นมันเป็นไซบงเงินเจียงอยู่ถึงห้องเงนเงินจีนจีนก็หอภาษาจีนก็เจียงมันเป็นจีอี้เนาะมันเป็นจาอันก็เลยห้องไว้คนบ้านเฮานะกะเงินหีล้านนาแน่แล้วก็มีของเก่าชุ่ก็มีของรากการที่แปดนี่เนาะครับเงินรากการที่แปดอ ผมกล้ามาได้ยินที่ครูบอกแม่ลยสุดม,มากแต่ครูออบอกมันบบใจคำหยาบมันใจคำหยาบแต่มันเป็นกรรมที่ผนอู้ตามตามลักษณะของสิ่งของครับอือันนี้พวกขันโตว่าวันหน้าถ้ามีโอกาสจะทําร้านอาหารก็จะจะ,จะแป่งขันแป่งขันโตไว้เพื่อนกันแล้วก็ขอกับเข้ามานั่งกินเน่นอะเพื่อนงันหลังพุ่นครับนั้นนี่เป็นห้องอย่างนี้ห้องน้าอ๋อห้องน้ําครับครับห้องน้ําหรือน้ําห้องน้ําอ๋อ ภาษาลำปางตรงน้ำเนาะนต่อไปนี่บักคาบูขู่หวานน้ำห้ามอู้เจียงใหม่น้ำเนอะลูกบ้านจอมปิงนี่จะไปตะปุ่นน้อยอ๋อแต่ไป,ไปตั้งเจียงใหม่ไปตั้งเจียงใหม่บ้านละหินบ้านจอมปิงจะอู้เหมือนกันบาปางหลวงก็ไก่ไปนักลาปางหลวงกระเถินเนาะครับเพราะส่วนใหญ่โซนมันมูนี่มันมันเชื่อมกันเชื่อมคือวัดบ้านเฮาเนี่ยสมัยติโลกราชอะ เ,เจ้าเมืองบาง้านเขาเจ้าเมืองลำปางก,กับเจ้าติโลกราดนี่เปินเชื่อมกันแล้วคนบา้านจอมปิงเนี่ยไปบวชอยู่วัดสวนดอกหลวงชื่อน,น,นั้นนันาปัญญา oh. ไปอยู่ไปบวชอยู่วัดสวนดอกหลวงเสร็จแล้วติโลกราชเป็นละอ่อนอยู่ก็มาเห็นหนังสือตัวไอ้นันทาปัญญา oh. พอติโลกราดขึ้นของลาดติโลกราเปิ่นบอกว่าจะขึ้นันทาปัญญาไปครองเมืองใดเมืองหนึ่งแต่เปิดมาเอาเปินปฏิเสธ เปินเ้นก็กลับมาอยู่บ้านจอมปิงบ้านต่อกเก้านี่เปินศึกมาอยู่บ้านจอมปิงเสร็จแล้วเปินเ้นก็มาสร้างไอ้วัดตีผนังจัมเทวีสร้างขึ้นนี่ตีเจดีผ้นังจัมเทวีเปิ้นก็เลยมาบูรณะวัดท่านนันทปัญญานอ่ะอือ่ะกี้อูหมดแล้วก็เรื่องเนี่ยครับเรื่องอเกมเร,เรื่องไอ้ล,ลบระหว่างอายุธยากับลำปางเหรอยังสมัยติโลกรลาชเอเจ้าเมืองลำบางชือเจ้าลกคํา แล้วก็มีไอมาเหสีหรือเมียปุจิกผนางสีเมืองครับเอ่อลกคำพระเจ้าพระเจ้าลำปางเนะี่ยไอไปไปราชการที่จังไมท่ทีตีเจ้าที่โลกาลอายุทยาสมัยบรมไตโลกนาดยกทัพมาตีลำปางมาตึกแต่นีรผนังสีเมืองกระแต่งตัวเป็นปใจยมาหอบศึกกับอายุทยาที่นี่เขาเลยห้องห้องทีหอบศึกว่าทุ่งมาหา ต้งมาหาสนุกหรือว่าตรงตองแล้วตรงนองแล้วฮบกันจงตองแล้วนองแล้วฮบกันนะคึกคักเสร็จแล้วติโลกราดกับเ,เจ้าโลกาก็ยกกองทัพจากียงหม่มาช่วยตีกองทัพอยุธยาก็พ่ายไปแล้วพระนางสีเมืองตอนนั้นอุ้มท้องด้วยแต่งตัวเป็นผู้ชายมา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 ฮบกับอยุธยานี่นะคนับเสร็จแล้วพอเปิดไปเกิดลูกลูกเปิดจือเจ้าหานแต่ท่อง ได้ขึ้นของเมืองลำปางต่อมาแล้วปรากอสร้างบนดบที่หลังวัดลำปางหลวงเป็นหันเงาพระาธาตุอย่งางวัดจังปิงวัดลำปางหลวงตรงบนดบนั่งทรงเดียวกันบนดบจะเป็นที่บ,บนดบเป็นรอยพระพุทธบาทแต่เงาพระาธาตุจะเห็นเหมือนกันหันเหมือนกันหันเงาพระาธาตุตรงตรง,ตรงไ,อไ,อไอ้เจ้าไอ้เจ้าหาันแต่ท้องนี่คือกล้าหันมาแต่ท้อง ก็สร้างสร้างไงมณฑปในหลังวัดลำบางหลวงแต่เจอเงาพระธาตุอย่างที่วัดธาตุจอมปิงค่ายกันอย่างนั้นเลยอันนี้เป็นตีมาตีมาตีปาตีไปเนาะครับดูมันดูมันจะเชื่อมโยงกันครับอันนี้ผมเข้าใจต้องขอบคุณปะคูห้องปะคูก็ได้เนาะห้องคูวีก็ได้ห้องอันนี้ก็ได้แตนห้องปะคูเลยนะระดับนี้ต้องห้องปะคูวีผมฝอยานห้องปะคูวีปะคูวีนี่มันถึงเปิ้ได้น่นาะ ขอคุณสาหรับความหูอ่ะอันนี้เฮือนหลังที่หนึ่งเฮือนเม็ดคําหลังที่หนึ่งเดี๋ยวเขาไปเฮือนหลังที่สองพูกก็ไปหลังที่สองเลยไปเฮือนบัวพัดแล้วสมมติมีคนมันขอนอนได้กันนี่บอกุบอกใหอนอนแต่้ายิพีปน้องได้แต่ว่าบ้าห้าบ้าห้แขกรับอื่นบ้าหัาบ้าับเพราะว่าแขกแต่อีกก็เหนื่อยแล้วเพราะว่ามีเวลาจะทําแล้วครับเขาแนะนําเมื่อทํากับรีสอร์ทต่เป็น เป็นไปบ่ได้เนี่ยมันยากเราหอมยังบ่ชอบยุ่งบชอบวนวายกับคนอยู่จะอี่็สบายแล้วแม่นบ่บ่อยากวนวายกับคนอันผมขอสุมาพเดินวผมมาเข้ามาหาล้วนี่ไหนมั่งใจจะอันหรอถ้าจะอิ่มจะเป็นยังมาได้เต็มที่ครับจะมาแอวมาได้เต็มที่แต่ว่ามากินมานอนอย่างบ่ได้เพราะว่าบ่ห้าแขกขนาดนั้นเดวนอันนี้น้ำตกน้ำตกจำลอง ทำเองนะอ่ะเนีโอ้สุดยอดทำเองคนที่บรรยูตการจะบรรทำเพื่อครับอืมหันจูอันไหยมีไ้มาจูชูอันสเสร็จแล้วป <c oughs> ีทุเรงก่อนเดียนหมอ <c oughs> อันตรงนี้ครูจะใช้ไอ้นี่เนาะด,ดอกเอื้องจะเป็่นดอกเอื้องเพิงอเ,เอื้องน้ำข้างแล้วก็พอคาตาลียจะไว้ตรงนี้เปบเป็นเองบ้านเฮาอูอ้ถึงว่าของคนี่สองยางตัวกันเนาะส่วน ส่วนก็ไม่ส่วนก็ไม่ครับพิพิธภัณฑ์ครับับสินค้าครับของน่าสนใจครับอ่าไปไปไหนต่อครับไปหลังที่สองหลังที่สองหลังที่สองที่ครูจะป้าผมไปพอครูจะป้าผมไปนี่ชื่อว่าเฮือนบัวผัดเฮือนบัวผัดครับมันหลุมลื่นดีเนาะครับอันนี้ต้นกะละมังเพึก กระลาบะพึกหรือซาก,กุระไทยเนี่ยที่ดอกสีขาวชมพูเนะาะตะกอนปลูกไว้เก้าตนปลูกไว้เก้าตนแล้วเดี๋ยวนี้เขาต้องใช้พื้นที่เราฆ่ามันไปเยอะแล้วฆ่าเหลืออยู่ห้าตนแล้วก็อันมันจะออกดอกช่วงกุมภาโมกลากุมภาเนี่ยครับอโม,มกลากุมภาอันนี้ตะกอนเปิดดังเขาเนาะเออบอนอืมตะกอนเปิดดังค oh, <bon. S 2> รบับต้นเป็นเป็นหมื่นหมื่น โดยเฉพาะบอลอินโดนสม่ไหต้นเป็นแสนๆแล้วผมซื้อมาแต่ไรปะครณซื้อมาอันนี้ได้มาบดายบดายมาหื้อแล้วเนี่ยเหมือนผีเสื้อก็ก็ไม่เออเหมือนเนาะแล้วมันจืดอะไดเนี่ยครับปะคุนี่บอง์มอวก็ต้นผีต้นผีเสื้อนั่นนะก็ต้นผีมันเหมือนกันนะเหมือนผีเสื้อตอนนั้นเออนาะนั่นนะปายเอาไว้คนเซลฟี่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านือนฟองคำทวีให้คนเซลฟี่ครับ ไปต่อเพราะว่าบรรยากาศที่เข้าท่ามันมันโป๊จะบบมีตีไหวแล้วก็ไม่อันนี้จะพอกกระเจียวเนาะนี่พอกกระเจียวมันออกไปเพราะนี่เอาลงดินละโอ้ผมชอบเนอะพ่อคูมันเป็นบรรยากาศที่เป็นป่าดีเนาะอันนี้หลูปันพระนางจามเทวีพระนางจามเทวีเปินเกยมาสร้างเจดีวัดพระธาตุจอมปิงครับแล้วก็คูเกาะ กาใบเป็นอยู่ก็เลยอันไอ้นี่ลุงที่เปินมาปั้นไอ้ปั้นประตูโขงทีหลังว่าเปินเอายกมาเื้อเพื่อบดนยน่ะเปินหันเอาไหวเขาสายอยู่ครับอือเป็นบ้านเมืองในเขตแดนตีขนาดพระนางจ่ามาทีวียังต้องมานอ้ออันนี้เวางามก่อนสมเฮ้ยดอกเข้าพรรษาดอกดอกเข้าพรรษาดอกเข้าพรรษามีสีขาวสีชมพูสีชมพูสีชมพูปีนี้ สีฟูปีนี้บขอยงามแล้วจะมีสีแดงแล้วก็สีม่วงด้วยนะของจังหวัดตากกําลังหาซื้ออยู่แล้วมันบ่อยมีขายสีแดงกับสีม่วงงามน่ะนะมันเป็นไม้หัวเนี่ยทีขาไปไหวเอาไปใส่บาตรีอันวัดทระพุทธบาททต่สระบุรีตีวัดตักดอกตักบัตรดอกไม้น่ะที่ชงเข้าวัษาเข้าบัษยากนะครูมันยากขายไม่ขายเพเลยแต่ครูขายได้สี เขาได้สีสีแดงกับสีชมพู <orge> <flatten ed out> มันมีสีแดงกับสีเออสีแดงกับสีม่วงอยู่นะครับแต่เขาต,ตีตีบ้านเฮานี่มันมีขายแต่สองสีนี่ครับต,ต้องหาหาซื้ออยู่ชอบขนาดอ่ะมันเหมือนครับบ้านป่าหละคือเหมือนเหมือนเหมือนรีสอร์ทแต่ตรงนี้จะเย็นมากเลยนะเ<อ>ดือนเมษายนพ่อเนี่ยพ่อความเย็นนี่เกิดจากเนี่ยเกิดจากเกิดจากอย่างอย่างตีขนาะนอย่างต้นลำไยฮะ ต้นลำไยนั่นน่ะต้นลำไยนี่เป็นของบ้านปิดบ้านเก่าเปิอยู่เนี่ยครับเราล่อมันออกเม็ดออกหน่ยยใหญ่พ่ออย่างนึ่งเฮาเฮาเฮาแขวนกิแขวนต้นไม้เนาะเดินมาเขาแขวนต้นไม้อ๋อป้าเสียงตีแซวแล้วครับวัสดีครับเจ้าของบ้านอ๋อเจ้าของเฮือนเนุนแซวเจ้าของบ้านนี่ลูกจ้างเออเดี๋ยวจะอธิบายเรื่อง เรื่องทาไมต้นไม้มันถึงงามต้นไม้มันถึงสมบูรณ์ครับกระถางแขวนใช่ไหมกระถางแขวนแล้วก็ไอ้กระถางวางบนเดี๋ยวเดี๋ยวปะหู้ปีกมากําเมืองกําเออกระถางกระถางแขวนครับแล้วก็กระถางวางครับแล้วเวลาเอาโหดหน้าอ่ะอเอาโหดน้าใส่กระถางแขวนใจกอบ ปุ๋ยในในกระถางแขวนน่ะมันก็จะลงมากระถางลุ่ม oh. จากกระถางลุ่มมันก็จะลงไปในดินเออแล้วตัวนี้ถามว่าเปลืองน้ําก็บเปลืองน้ําเพราะว่าพวกนี้มันจะคุมดินหมดเลยคร oh. น้ามันก็จะบะเปลืองเพราะมันจะอมอยู่หัน oh. แล้วตรงนี้มันก็จะจุ่มจะเย็น oh. แล้วไอ้ต้นไม้ใหญ่มันก็จะได้ครับครับผลจากที่การทีห้องหดน้นํานี่เออแล้วดอกผลหน่วยมันพอดู โอ้เป้งอ่ะเข้ามานี่นมแห่พอดอกพอดอกพ่อผลพ่อหนวยดูครับมามาถ่ายกันแล้วดูลำไยเยลำไยปลอดสารพิษโอ้ครับก่อนจะไปเรื่องอื่นขอจ้มสแกนได้ก่อนเอาเลยต่มสบายเลยขอยาตัวนี้เนอะเพรว่าปลอดพิษเนาะปลอดสารพิษกินได้เลยเออกินได้เลยอถ้าผมปิ๊กเจียงไม่ไหวครูครับพี่จอผมปลอดสารพิษเพราะว่าปีเลี้ยวนี่ลำไยเสียมเนาะเอามาขายเนี่ยเอาวางขายเนี้ย กิโลสาวบาทหมดเรือหมดเรื่องปีนี้นี่ลผล,ลไม้เป็นนักปีนี้ผล,ลไม้เป็นนักราคามันก็นเลยแบบแปลงราคาก็เลยแบบแปลงหวานแต้ครับครูเออนี่ไอไอไอบดินกีนี่มันหมื่นครับเขาก็เลยใจวิธีนี่ครับรวยอันี้รวยรวยบาหินเอามันเดินง่าย ผมก็นึกว่าครูทําเปินเฮาอาตีเดินจงกรมนี่นะไม่ไม่ไม่เพราะว่าเขาคือคนเดินมันจะบะัน<อ>ี้ตอนนั้นตีทํานี่พ่อเนี่ยหนึ่งเขาก็ชอบสองอนช่วงนั้นมันจะมีนักท่องเที่ยวมาประมาณแปดสิบคนเนาะรถบัตทัวร์ของเทศบาลเปิลามาครูก็เลยมาจัดตรงนี้อันนี้จัดสามรอบแล้วนะจัดมันสามรอบแล้ว เทศบาลนาแก,ก้เบนปลามาแต่นโอ้โหแล้วแปดสิบคนนี้มันก็เต็มนี่พอดีเอแบ่งกันแบ่งคนเกิง <c oughs> ครัว่ามันเต็มกับแบ่งแบ่งคนเกิงไมว่าไปวัดเถิเงเอามานี่เกิงแล้วซับกันจีะตะกอนก็ปูป่บดินกีมมนแล้วมันมืน่นเอาออกหมดบดินกีนี่ยังอยากจะเอาออกอยู่น่ะเดี๋ยววันหน้าก็จะเอาออกอยู่ จะออกอยู่มันหมื่นเนิรดระวังน่ะครับมันหมื่นระวังพันเลิศเนิรดครับผมแต่กี้ผมตอนนี่เตี้ยเขามากเกือบพันเลิศแล้วนะพันเลิศแล้วห้ามเอาสละโอสละโอยมาคว่างนี่น่ขั้นเก็บไม่ยิ้งก็เหมือนกันไม่ยิงก็ชอบเอามาคว่างเออสละอีสละอีเข้าบปอยากเก็บทำไม่เฮียเต็มบ้านนี่เบาเบาเนาะเออบ่ใครได้คู่กูละอันนี้อย่างต่อไปคืออยังเหมือนกัน กระเจี๊ยบแดงเหมือนใบเมเปิลก็ใบเมเปิลเนี่ยไข่เนาะดอกกระเจี๊ยบแดงส่วนใหญ่มันมีไม้สะปะหลากหลายอยู่เนี่ยขายตัวเด้อปเจริคือพ่อบด้านไหที่มันอุกๆนี่เอาไว้ขายเนาะรา่าหมื่นนอกจากไม้เอลนะฮะเพิงใจก็ซื้อได้เลยซื้อไปได้เลยครับขายทุกต้นทุกต้นเลยแถมเจ้าของไปตัวเอง เราแล้วก็เจมูจุญมาแต่แต่กะเกยถามแถมขอเล่าอ่ะครับถ้าบว่าเอาไว้หั่นก่อนมาเอาเถอะขอบว่าใครได้ขอบว่าครได้บ่อันเนี้ยเหือนบัวผัดครับ